Perfect. สวัสดีค่ะ มาพบกับ Surada channel ง่ายๆแต่แซ่บแบบ Surada easy simple but yummy พี่น้องพี่น้อง เอ้ย คือประเทมาตะปุ่นโคกง่ายปันไดก็อยากโจมคือเพิ่นเนาะจ้าเอ๋ สวัสดีค่ะ มามากินข้าวพี่น้อง กองข้าวใหญ่ๆ Big sticky rice หนึ่งฮ้อนๆพี่น้องจ้าตำบักหุ่งมาดิเบิ่ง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  อยากให้เบิ่งอยากให้เบิ่งเนาะ <laughs> นี่จ้ะ ส้มตำพี่น้อง สามสิบนาทีสองร้อยดีกรีแม่นบางสันบอกกะฮึเซลเซียสดีกรีโอ้ยอีหยังกระทำเด้อ <laughs> หม้อทอดไร้น้ำมันเหมือนเดิมพี่น้อง เอาวอพี่น้องแตงโม โอ้ย หม่ำพี่น้องหม่ำ หืม พริกจินดา ยี่สิบหน่วยพี่น้อง บางเทื่อก็สิตำให้เบิ่งเนาะ บางเทื่อก็บ่ตำ อืม อืม เนี่ย หมอเนาะมีพี่เพิ่นถามมาว่ายี่ห้อหยังว่าซั่น มันคือบ่มียี่ห้อเหรอ อันตอนรีวิวนะจ๊ะ ดีอยู่จ้ะดีอยู่อันอันใดก็ซื้อโลดมันดีเบิดจ้ะ แค่หกเจ็ดร้อยนึง อืม อืม ชอบ ไปยืนล้อม รถ น้องเพิ่นมาลงอันขี้ดินให้ ก็เลยไปเก็บเอาแหนงหน่อไม้ ที่จริงหน่อใหญ่ๆก็บ่อึดเด้พี่น้องแต่ว่า อยากกินอันที่มัน แปลกๆ อืม ครับ อืม อืม พี่น้องคุย แซ่บบ่ได้กินโดนคักแล้ว น้องเชลีบ่อยู่บ่มีหมู่กิน สะอาด ปลูกเอง หน่อไม้จากสวน ผักกาดหอมกรีนเอ่อ red oak green oak กะ หน่วยหนึ่งตำเบิดเลยจ้ะ เบิดบ่เบิดกะ บ่ว่ากันนะจ๊ะเนาะกินแค่อิ่ม อืม แม่พี่น้อง ตั้งแต่ดาดาพาไปวานพอละจ้ะ ที่ดาดาเฮ็ดคลิปไอ้ วานผัก กาผักในกะละมังนั่นไหม มื้อนี้ก็ อากาศครึ้มพี่น้องแต่ว่าฝนทันมาอยู่ ฤดูฝนแต่ว่าแรงแรงแรงบัวใหญ่พี่น้อง อืม แล้วก็สิวางไก่ใส่ขอละเงิน โอ้ยไก่แม่ อืม ครับ อืม อันพี่แล้วว่า เจ้ารีบ คุณดาด้ารีวิวหม้อ อ่าบอกยี่ห้อแน่เพื่ออยากไปซื้อซั่น ดาด้าเบิ่งมันบ่ หรือว่าเบิ่งเบิ่งบ่อันเห็น ยี่ห้อมันอยู่ตรงไหน ค่ะพี่น้อง จ้าง จ้างเพิ่นไปถางกอไผ่เนาะ แล้วบัดทีนี้มันโป่งขึ้นใหม่แหม นอก็บ่อึดแต่อยากกินนออันนี้ <laughs> เงือดไหล อืม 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 กรอบนอกนุ่มในพี่น้อง บ่ผิดหวังอีหลี เจ็ดร้อย สี่สิบสี่บาทรวมค่าส่ง เบิ่ง อัน มันก็สิเป็นของแปลกใหม่สำหรับคนบ่เคยมีเนาะพี่น้อง กะบ่แอนตี้กันเนาะจ้ะ อืม ครับ เพราะว่าเกิดมา พี่น้อง ใจเว้าคักหลาย ตั้งแต่เตาแก๊สกะ จนอายุสิ เท่าไหร่แล้วสามสิบปีเตี่ยอายุสามสิบปีเตี่ย จังค่อยเจอเตาแก๊สพี่น้อง หมายถึงว่า เฮาจังค่อยมีแหม พ่อแม่บ่เคยพาใส่แล้วจ้ะเตาแก๊ส ซ้ำเตาแก๊สนี่ก็บ่มันมีง่าย <laughs> นำเสนอ กินได้ อร่อย อืม อืม ปลูกใส่ ปลูกใส่ขี้ดินพี่น้อง ดูแล บ่ทั่วถึงพี่น้อง ผัก ถ้าปลูกใส่กระถางพอได้กินอยู่จ้ะต้นสองต้น ปลูกใส่ดินจักเป็นจั่งใดบ่เคยสิได้กินนำเพิ่น จ้ำน้ำ พี่น้องถึงผักบ่จ้ะ เดวเด้อ เดว มันก็สิ ขมอำลำจักหน่อยเนาะพี่น้องบ่ได้หวานได้กรอบเหมือนที่เพิ่นปลูกแบบ นั่นเนาะ หนังเนี่ย มาเด้อจ้าเด้อ พากันได้หยังกินน้อ ข้าวเช้าข้าวแลงข้าวบ่ายเนาะ ข้าวเช้าข้าวบ่ายข้าวแลง เวลาหิวหิวเนี่ยก็ อิ่มไวไว ครับ <laughs> ไงค่ะ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเงินทองนะคะ สุขภาพแข็งแรงพี่น้องจ๋าเจอกันคลิปหน้าจ้า Thank you for watching. Have a nice day. Bye bye.